แรงไหมคะ
แรงไหมคะ
โค้ชจับมือออกจากนอกสนาม
โอเค
แรงขนาด
มากอะดูมองแบบ
แรงพี่ยุ้ยแรงมาก
แรงมากขนาดหนูรับไม่ทันลูกนั้นหนูยังหันไปมองพี่เอเลยใช่พี่เอถ้าเป็นหนูอะหนูก็รับไม่ทันหนูหนูแรงมากยืนตรงนะแต่ว่ารับไม่ได้
ใช่
อาการมันเป็นยังไงตอนนั้น มันมึน
มันแบบปวดท้ายทอยเลยค่ะ
ไม่ปกติตีบอลอ่ะมันจะตีลงมามุดลงมาข้างหน้าเราส่วนมากแต่นี้ด้วยความที่เขาสูงแล้วก็แบบตียาว
ใช่เขายืด
เขาตีเขายืดตี
เขายืดตี
ก็สุดยอดแล้วกับกับระดับโลกเนาะ
ใช่
อ่าตอนนี้เราเหลือลุ้นผลของเขานะซึ่งก็จะรู้ว่าต้องเมื่อพรุ่งนี้ด้วย ตอนนี้คืนนี้จะนอนหลับไหม
มาลา
น่ารัก
คิดว่าอเมริกาแบบ
เราจะรอผลไปพร้อมกัน
แต่คุณแต่แต่คุณน่ะนอนไม่หลับใช่ปะ
เอ้ยกองเชียร์เครียดกว่าพวกเราอีกนะเออ
ไม่เป็นไรค่ะทุกคนไม่เป็นไรเรารู้ว่าทุกคนให้กำลังใจเราแล้วก็ลุ้นทุกอย่าง
ทุกคนไม่เครียดนะ
ให้เราเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเราคิดว่า เลขแปดเหมาะกับประเทศไทยค่ะ
ค่ะ อ่าจากสปิริตของทีมระดับนี้นะที่ผ่านมามองไงคะว่าสหรัฐน่าจะ ปล่อยไหม
ไม่ไม่น่าด้วยด้วยแบบมือหนึ่งของโลกอ่ะแล้วแล้วเวลาเขาเจอทีมไม่ไม่ไม่น่าจะปล่อยอะค่ะคือเขาจัดเต็มทุกแมตช์อะพี่ยุ้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาเขาเหมือนกับมีสองชุดอะเสมอคือไม่ A ลงก็ B ลงไม่
บีลง
A ลงหรือ A ไม่ได้ก็ B มาทั้งชุดเหมือนกับเราอะ
เล่นได้หมด
ค่ะ
เปลี่ยนทั้งชุดเหมือนกัน
ค่ะ
A ไม่ได้ก็เปลี่ยน B มา
ค่ะ
ค่ะคือเขาหนูว่าสปิริตแหละเยอรมันก็สปิริตเหมือนกันเขาก็ fight เหมือนกันแหละ
ใช่
สามสนามมาเป็นไงคะรอบแรก อ่าพอใจกับฟอร์มของทีมตัวเองไหม
มาก ของหนูมาก แต่ถ้ามองเจาะลงไปรายละเอียดแมตช์ต่อแมตช์โอเคมันอาจจะมีผิดพลาดหรืออาจจะไม่ได้ดั่งใจบ้างขนาดตัวผู้เล่นเองหนูเล่นเองหนูก็ไม่ได้ดั่งใจแต่ว่าคือ
อืม
มันเป็นเกมกีฬาเพราะว่าเราจะให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกสนามหรือร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกแมตช์เนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะว่าเราเล่นกันนานมากเราเล่นกันนานแล้วหนักทุกครั้งที่เราเล่นเราก็เพิ่งแพ้สามศูนย์เนาะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่
เราเพิ่งแพ้สามศูนย์ก็คือวันนี้แมตช์แรก ใช่ไหมคะ ญี่ปุ่นอ๋อญี่ปุ่นอ๋อ
อ๋อ เออ
เนี่ยมีความรู้สึกเหมือนไม่ได้แพ้ญี่ปุ่นสามศูนย์ยังไงก็ไม่รู้
มันสามสอง
ใช่เหมือนเล่นนะเนี่ย
เอ่อ ทัวร์นาเมนต์นี้เจออุปสรรคด้วยเรื่องโควิดเรื่องอะไร
โอ้
ใช
หลายๆอย่างโดย่เฉพาะสองคนนี้
ยาก
หนูว่ามีผล
ตัวที่
มาก
มีผลมากคือแบบร่างกายเราคือไปดีมากแล้วโควิดอะคือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดเป็นแล้วร่างกายมันจะเหนื่อยง่ายเหนื่อยง่ายมากๆแล้วเรายิ่งเราเล่นกีฬาอย่างเงี้ยเรากลับมาวอลเล่อะแรลลี่มันเยอะแล้วทีมเราอะคือต้องแรลลี่เยอะอะคือแบบมันเหนื่อยเหนื่อยมากๆอะค่ะยิ่งถ้าไม่แข็งแรงนี่คือแบบเสี่ยงอาการเจ็บมากๆ
ใช่ ทิ้งท้ายบอกแฟนๆไม่ว่าโอกาสจะเข้าหรือไม่เข้า ขอบคุณ กำลังใจทั้งหลายช่องทางเลย
ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะถามว่าพวกเรารู้ไหมรู้ค่ะพวกเราแบบรับรู้ได้ที่ทุกคนส่งมาค่ะแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะคือแบบมันเป็นกำลังใจที่ดีของพวกเราคือพวกเราแบบมีแรงสู้อยากเล่นอยากสู้อยากไฟอะค่ะคือแบบอยากทำให้มันดีที่สุดอะค่ะขอบคุณนะคะ
ๆขอบคุณนะคะ
ค่ะ